สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินมีเนื้อที่ติดถนนสักแปลง ไว้ทำอุตสาหกรรม หรือคลังสินค้า ทำเลดีๆ วันนี้เราขอเสนอที่ดินแปลงนี้ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนสายเอเชีย เส้นทางหลวงที่ 32 อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อที่ 20.38 ไร่ หน้ากว้างติดถนน 76 เมตร ลึกเข้ามา 287 เมตร รูปแปลงเป็นรูปตัว L เหมาะสำหรับหลากหลายธุรกิจ เช่นโกดัง คลังสินค้า และงานอุตสาหกรรม โดยที่ดินผืนนี้เจ้าของถือเป็น2โฉนด ข้อมูลตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจรอบข้าง ได้แก่ Fly Now Outlet อำเภออินบุรี สวนอุตสาหกรรมอินทรา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี และตลาดอำเภออินบุรีค่ะ โอเคค่ะ หลังเรารับชมที่ดินคร่าวๆไปแล้ว บนหน้าจอนี้จะเป็นสรุปรายละเอียดให้ชมกันอีกครั้งนะคะ ท่านไหนที่เห็นพื้นที่ตรงนี้แล้วสนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์และไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจวิดีโอพาชมที่ดินของพวกเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน สามารถกดถูกใจและกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำสถานที่ดีๆจากเรานะคะ สำหรับใครที่ต้องการขายที่ดิน บ้าน คอนโด หรือปล่อยเช่า แต่ไม่มีเวลาจัดการ อยากได้ตัวแทนช่วยขาย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ My Pinpoint Property ของเราเลยนะคะ ยินดีให้บริการเสมอเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ